ไหนไม่รู้ เออมีเสียงปืนอยู่ตรงคิวเฮาส์
โอ้โห
อยู่คิวเฮาส์อยู่คิวเฮาส์นะ อ๋อบอทมั้ง
Engaging the enemy. Enemy down. Reloading. The airdrop is coming.
Airdrop.
คน
หมดแล้วมั้งหมดแล้วมั้ง
Airdrop has been delivered.
มันคานอยู่นะ
Enemy at range.
มีสไนอีก
Half of the teams are eliminated.
ควันเข้า
ตรงควันนั่นเหรอพี่
ใช่ใช่ตรงควัน
อยู่เขานี่พี่รถจอดเต็มเลย
อืม
Reloading. Cover me.
มันพอเล็งไกลๆแม่งเป้าแม่งขยับ เอ้า
ให้ตัวเดียวเหลือตัวเดียวแล้ว
โดนละ
Can still return to the battle.
อยู่ข้างล่างอีกตัวหนึ่ง
หมดแล้วมั้ง
ที่มีตายเกิดอยู่เอ้ยไม่มีนี่หว่า
The airdrop is coming.
Your teammate is scanning the dog. Wait for the revive flight.
Location exposed.
มีคนสเกล
มีสเกลพี่ตรงผม
Engaging the enemy.
คนอยู่นี่
Close in!
แต่นี้ก็ไม่มีน่าจะอยู่บนเขา
หน้า
Release the smoke perspective.
Enemy down.
มาช่วยแล้วผมมาแล้วผมไม่ผมนั่ง
มีตัวลงใหม่พี่
Eliminated.
ตัวลงใหม่ข้างหน้า ข้างหน้าผมข้างล่าง นี่รอยเท้าอยู่นี่ลงต่องเดิม
Down to the last five teams.
ลงต่องเดิมลงต่องเดิม
5
บอกพี่ก๊อฟไปไหนพี่
เจ็บแล้วพี่เจ็บละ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 
ยังคานอยู่ เดี๋ยวหมด
โอ้อยู่นี่อยู่ข้างหลังเราพี่ก๊อฟพี่ดาดาดาโน่นโน่นโน่น
ไหน
ทิศ200ทิศ200ทิศ 200
ฮะแฮกไม่เจอ
น่ะสองตัวพี่เห็นไหมวางนอนอยู่ตรงหินน่ะ
อ๋อทางนู้นเหรอ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
หินก้อนเนี้ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นจะโดนยิงแล้ว
นี่ไงนี่ไง
แตก
The airdrop is coming.
เขาเล็งใครอยู่เมื่อกี้เขาเล็งบอสอยู่อ่ะ
นี่นะ
ใช่ใช่ตรงนั้นแหละที่ควันเห็นไหม
ใช่อ๋อตรงนั้นนะโอเค
มีเขาเล่นหมอ
เรื่องพยาบาลพี่
มองไม่เห็นว่ะ
ผมเล็งหิน
โอ้ถ้าอยู่ตรงผมเนี่ยพี่เนี่ยยิงได้เลยพี่เนี่ยพี่ตีมาตรงผมนี่พี่
ข้างหลังฝั่งนู้นเลยเหรอ
ก่อแตก
พี่กำลังวิ่งขึ้นไป
หัวโดเลยเนี่ย
The safe zone is collapsing.
สองตัวพี่
เฮ้ยสามแล้วน่ะ เขายิงสวนสไนมาวะ
วิ่งลงข้างล่าง
ก็โดนอีกตีหนึ่งเข้า
Watch out.
มาผมพี่ มาผม
K9 unit incoming.
โอ้ยิงไม่โดนเลยวะเอารถเล่น แม่งนะ
Release the smoke perspective.
เขาพยายามจะชิดเขาพี่
เห็นแล้ว
ล่วงหนึ่ง
โอ้ระเบิดมาอีกลูกหนึ่งลูกสองพี่เรามีเฮลมีเฮลไหม เฮลไหมมอสเฮลไหม
ไม่มีพี่ ไม่มีไม่มี
ไปทำไม
ไม่มีแล้วต้องชุบกันแหละ
Only two teams left, getting close to victory.
ทูทีม
แฮกเจอสองตัวพี่เมนเตอร์เล เมนเตอร์เลใหม่อ่ะกับตัวสุนัขอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่
หมาไม่วิ่งน่าจะอยู่เวิ้ง
อยู่นี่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 ตัวหนึ่งสีแดง
อุ้ยโดนอุ้ยโดนเขาสวน
โดน โดน
โดนเขาสวนโดนเขาสวน
ล่วง
โดนเขาไปแบบไม่ตาย
ยิงเลย
นู่นทนายอยู่นู่น
อีกตัวนึงอยู่ไหน
เออผมโดนไอ้นั่นอ่ะ
เฮ้ยพี่มีสามตัว
ปืนสไนรัว
นี่อ่ะ
ครับผมครับผมครับ
นี่อ่ะ ไอเนี่ยล่วงอยู่นี่พี่ ล่วง ลงไปหนึ่งแล้วลงไปหนึ่งแล้วมันยังทุบได้อยู่
ไหนวะพี่
อยู่หลังหินนี้พี่หลังหินนี้
สวยสวย
คนละนะ
พี่ยิงอันนี้ให้แล้ว
ล่วง
Release the smoke perspective.
ตัวนึงหน้าพี่กอล์ฟพี่
เขากำลังทำหมาอยู่
ใช่หลังเนินอะ
System online.
เลเซอร์พี่เนี่ยเลเซอร์แต่ละคนนี่เดือ
ควัน
เขายังอยู่ข้างล่างเนินพี่เขาไม่ขึ้น
ไปยัดเลยพี่
ต้องยัดแล้วอ่ะ
เตรียมตัวเลยพี่
ใช่ควันพี่ก๊อฟได้แล้วพี่นะ
ต้องออกซ้ายพี่ซ้ายซ้าย
อ๋อเขามีป้อม
พี่
พี่ก๊อ
อยู่
ปาควันเลย
ฟปาเลยพี่
ยัดเลย
พี่เร็วเดี๋ยว
ปาเลย
พี่ควันนะ
เขาจะแฮก
ปาควันเลยเดี๋ยว พี่
Release the smoke
เขาจะแฮก
จะโดนแฮกอีกรอบ
perspective.
เห็นก็ยิงก่อนเลยเดี๋ยวผมจะแฮกเขา
เฮ้ยโอ้โหเจ้าฝั่งนู้นเต็มเลย
เขาควันออกนะ
ตรงซ้ายดีกว่าพี่
The safe zone is collapsing.
เขาพยายามเล่นตรงกลางพี่
ระเบิดไม่มีแล้วอะ
โอ้ยโดนสักตัวไหมน่ะ
ตายวงไปแล้วตัวหนึ่ง
สักตัวไหมน่ะ
หมดไหม
ไอ้ใครโดนผมวะ
หมด หมดไหม
ไม่หมดเลยดิ ของเขามี self healing
Earning.
โอเค
อยู่
เขาเนี่ยเขาข้างหน้าเนี่ย
Airdrop has been delivered.
ตีกับพี่อัดมอสเอานี่ไป
โหลดมินิอ่ะ
เกาะอยู่ข้างหลังนะ
มินิโหลดมินิ
อยู่ในบ้านพี่อีกตัวหนึ่ง
เนี่ยโหลดมินิ
ไม่เกาะอยู่ข้างหลังนะพี่ทิ้งเกาะสามไว้ข้างหลังสองแผ่นน่ะ
เออโอเค พี่เก็บ แล้วเก็บแล้ว เอามอสอ่ะ
เขาทุบแล้วนะ
แฮกแล้วแฮกแล้วแฮกแล้วปาระเบิดโดนอยู่
สองตัวเหรอพี่
เข้าบ้านนู้นไปแล้วมั้งหมาวิ่งไปแล้วนู่น
แฮกเจอสามตัวแฮกเจอสามตัว
ในบ้านนี้ ข้างหลังบอดพี่ข้างหลังบอด
ปาโดนหมาพี่เฉย
ระวังระวังพี่
อุ้ยเล่นไฟ
ระวังระวังไฟพี่เยอะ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 
ลูลีอีกแล้วจะขึ้นต้นไม้
โอ้ยโอ้โหโดนเขาไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ้า
ไอ้เหี้ยโดนเขาเสยเฉยเลย
Airdrop.
The airdrop is coming.
เราเห็นไฟเกิดอยู่
Enemy eliminated.
เขาไวกว่าเมื่อกี้
ข้างหลังอยู่ข้าง หลังอยู่ข้างหลังข้างหน้าพี่ก๊อฟเลยหลังกำแพง
Release the smoke perspective.
เล่นลูกซองพี่ระวังระวัง
ช่วยเขาเถอะตามไปแล้ว
ฮัลโหลพี่ได้ยินผมไหมเขา
อืม
มากล่องเดิมเขามากล่องเดิม มีตัวมาเก็บกล่องเดิมเมื่อกี้ผมเล็งสไนแล้วผมหลุดกลางอากาศเลยกำลังขึ้นลำกล้องเลยแล้วหลุด
Stealth chopper inbound.
ขับรถแล้ว
รถสี่
ใช่รถสี่รถสี่พี่
ล้ม
ก็แตกก็แตก
เรียบร้อยหมด
หน้าผมตรงนี้มีอีกตัวหนึ่ง เขาเรียกใครเรียกฮ ออ่ะ
Down to the last five teams.
ก็หอพี่ไง
ฮอพี่ยังไม่ระเบิดหรอหรือว่าฮอพี่ระเบิดแล้ว ข้างหลังมีรอยลูกกระสุนเมืองในเมือง
ไม่เห็น
The safe zone is collapsing.
คนพี่คน
Airdrop in.
The airdrop is coming.
ป่อง พี่อยู่นี่ CLCI อยู่นี่พี่ เก็บเพื่อนไปแล้วเก็บเพื่อนไปแล้ว อยู่ในบัสอยู่ในบัส แฮกก่อนอุ้ยเจอสี่ตัว เจอตัวม่วง ชุดม่วงอ่ะ สองตัวนะตัวหมากับ
ดาวหนึ่งพี่ดาวหนึ่ง
ตามมาแล้วตามแล้ว
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่มีชุบอยู่ เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วแล้วสีจะเจ็บแล้ว
ข้างหน้าตี
ข้างบนก็เอาพี่
ข้างหน้าเองอะ
เห็นแล้วเห็น แล้วเห็นแล้วพี่วิเวียน
Buy station is currently unavailable.
แต่ตัวนั้นมีสองตัวนะ
บอลคนเนี่ย อยู่ข้างบนพี่
อยู่ข้างบน อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ผมแฮกแล้วผมแฮกแล้ว แฮกแล้วแฮกแล้ว
วิ่งขึ้นไปข้างบนเลยมั้งนะ
The airdrop is coming.
ยังไม่เห็นเลยว่ะพี่
อยู่ข้างบนหัวเนี่ยแหละ
มีด้านข้างพี่ตน
เห็น
Airdrop has been delivered.
ได้ยินเสียงจากข้างล่าง
มันอยู่ไหนวะเอาไปไหนแล้วอ่ะ
อ๋อนี่แอบอยู่นี่โอ้โหแอบอยู่ข้างล่างแอบอยู่ข้างล่าง
Only two teams left, getting close to victory.
เกียนแอบอยู่ข้างล่าง
They're hurting. Keep fighting.
เนี่ยหมด แอบอยู่ล่างบันได